ถ้าคุณกำลังมองหาโฮมออฟฟิศทำเลดี ติดถนน 2 ด้าน ใกล้ถนนใหญ่แค่ 170 เมตร ต้องหลังนี้เลยค่ะ อาคารสำนักงานบ้านเดี่ยว 3 ชั้น 100 ตารางวา ถนนประชาอุทิศ 74 พื้นที่ใช้สอยจุกๆ 570 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ มีดาดฟ้า ระเบียงใหญ่จัดสวนลอยฟ้า จอดรถได้ 3 คัน ชั้นล่างเปิดโล่งสำหรับวางสินค้า ชั้น 2 ทำเป็นออฟฟิศสบายๆ ชั้น 3 เป็นพื้นที่พักอาศัยส่วนตัว มีห้องพระแยก สายมูต้อง love โครงสร้างแข็งแรง ลมพัดดี ไม่ร้อน ตึกหันทิศตะวันออก เข้าออกได้หลายทาง ทั้งสุขสวัสดิ์พระราม 2 พุทธบูชา ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน ใกล้มอพระจอมเกล้าบางมด บิ๊กซี โลตัส ตลาดสดครบ ทำเลแบบนี้หาได้ไม่ง่าย ๆ ตึกสวย location โดน ขายไม่แพง แค่ 6.99 ล้านเท่านั้น รีบติดต่อด่วนๆ ที่คุณตู่ 089-695-7957 ได้เลยค่ะ